เมื่อพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยที่สสก้าวไกลเปิดหลักฐานซุกหุ้นศักดิ์สยาม กลายเป็นประเด็นที่ทำให้ชาวเน็ตโดยเฉพาะชาวเน็ตที่เป็นฐานเสียงของเพื่อไทย และก้าวไกลออกมาโต้แย้งกันอย่างหนาหูเลยล่ะครับที่มาที่ไปของเรื่องราวนี้เริ่มมาจากเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมามีข่าวออกมาจากสำนักข่าวหลายสำนักรวมถึงนักข่าวหลายคนว่า ในวันที่ 25 กรกฎาคม 2023 สส.ปกรณ์วุฒิจากก้าวไกลเตรียมจัดแถลงข่าวเพื่อเปิดเผยหลักฐานเพิ่มเติมคดีซุกหุ้นของนายศักดิ์สยามที่ก่อนหน้านี้ตนเคยนำไปอภิปรายในสภาจนเป็นเหตุที่ทำให้นายศักดิ์สยามถูกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีชั่วคราวหลังจากนั้นมีการเคลื่อนไหวจากฝั่งของรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยอย่างดร.หญิงลินณัฐิพรก็ได้มีการออกมาทวิตข้อความลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวแม้ว่าดร.หญิงจะไม่ได้เอ่ยชื่อถึงใครแต่ด้วยไทม์ไลน์ที่มันคาบเกี่ยวกันบวกกับเนื้อหาที่มันชวนให้คิดไปในทางนั้นชาวเน็ตหลายคนก็เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันว่า ดร.หญิงกำลังหมายถึงเรื่องที่สส.ปกรณ์วุฒิก้าวไกลกำลังจะจัดแถลงข่าวในวันรุ่งขึ้นเนื้อความโดยสรุปของดร.หญิงคือตนขอชื่นชมในการทำหน้าที่ตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลต่างๆเพราะเป็นสิ่งที่พึงกระทำไม่ว่าจะกับนักการเมืองหรือหน่วยงานรัฐแต่ในภาวะแบบนี้เราต้องไม่ลืมว่าเรายังต้องการคะแนนเสียงเพิ่มจากทุกฝ่ายและทุกพรรคการเมืองเพื่อจัดตั้งรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยให้สำเร็จถ้าสรุปแบบใช้ภาษาง่ายๆส่วนตัวเนี่ยสามารถสรุปได้ว่าการตรวจสอบนักการเมืองและเปิดโปงคนทำผิดก็เป็นเรื่องที่ดีครับแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งได้ไหมเพราะเรายังต้องการเสียงสนับสนุนอยู่ตอนนี้ให้หลับตาข้างเดียวไปก่อนประมาณว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ได้แหละครับจากประเด็นนี้เองทำให้ชาวเน็ตมากมายตั้งคำถามว่าการหลับตาข้างเดียวเพื่อหวังคะแนนมันดีจริงๆเหรอแต่ถึงอย่างนั้นตอนนี้มันก็ไม่ใช่จังหวะที่ควรออกมาเปิดโปงใครหรือเปล่า ชาวเน็ตกลุ่มที่เห็นด้วยกับดร.หญิงก็มองว่าตอนนี้คะแนนสนับสนุนโหวตนายกรัฐมนตรี ก็ยิ่งไม่พออยู่แล้วการที่สสก้าวไกลออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้มันก็ไม่ต่างจากการประกาศสงครามกับภูมิใจไทยเลยนะแล้วแบบนี้ภูมิใจไทยจะยอมให้เสียงสสเพื่อมาสนับสนุนนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยเหรอตอนนี้สิ่งที่ควรทำคือการประนีประนอมกันไปก่อนหลังจากบรรลุเป้าหมายแล้วค่อยไปตีกันต่อก็คงไม่สายเกินไปหรอกมั้ง ส่วนชาวเน็ตกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับดร.หญิงก็มองว่าการทำแบบที่ดร.หญิงกล่าวมาก็ไม่ต่างจากการพยายามปกป้องคนผิดเลยจากนั้นชาวเน็ตกลุ่มนี้ก็ตั้งคำถามย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดว่าได้คะแนนเสียงจากภูมิใจไทยจริงแล้วจะทำอย่างไรต่อไป จะยังออกมาแฉได้ไหมหรือต้องเงียบไปตลอดกาลเพื่อแลกกับอะไรบางอย่างเพราะดูจากความเป็นจริงเสียงของสสภูมิใจไทยมันไม่ใช่อะไรที่จะได้มาฟรีๆแน่การที่จะได้เสียงของสสภูมิใจไทยมามันย่อมต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างที่ราคาแพงเสมอทางด้านสสปกรณ์วุฒิหลังจากที่เผยข้อมูลทุกอย่างจบตนก็ได้ตอบคำถามนักข่าวในประเด็นเกี่ยวกับที่ดร.หญิงกังวลเช่นกันสสปกรณ์วุฒิระบุว่าไม่มีเวลาที่เหมาะสมสำหรับการยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ตนทำตอนนี้คือเรื่องปกติที่สสก้าวไกลทุกคนทำนั่นคือการตรวจสอบการทุจริตอีกทั้งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาจากตอนที่ตนอภิปรายเมื่อตอนก่อนเลือกตั้งมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเพียงแต่เป็นการเปิดหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อส่งให้ปปช.ก็แค่นั้นสสปกรณ์วุฒิทิ้งท้ายว่าหากก้าวไกลเป็นรัฐบาลและมีนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีสสก้าวไกลทุกคนก็จะทำงานอย่างเต็มที่และจะตรวจสอบเรื่องทุจริตทุกเรื่องถึงแม้ว่าเรื่องทุจริตนั้นจะเกิดขึ้นในฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลหรือในฝั่งของสมาชิกพรรคก้าวไกลก็ตามส่วนใครคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ก็ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์ดูนะครับ